เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผม Fock นะฮะ ในวิดีโอนี้นะฮะเราก็จะมารีวิว Dragon Caesar โย <laughs> ล่าสุดเสียงสำเนียงญี่ปุ่นซะแล้ว Dragon Caesar นะครับ ไม่ใช่อันนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากไอ้นี่ก่อนดีกว่าท่านผู้ชมนะ เริ่มจากตัวกล่องก่อนดีกว่าอ่านี่กล่องมาแล้ว ในกล่องนะฮะก็จะให้เห็น Dragon Caesar ในท่านี้นั่นหมายความว่ามันสามารถทำท่าแบบนี้ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ก็คือแบบแต่มันก็แหกขาเกินไปหน่อยนะฮะโอเค ก็อันนี้ก็เป็นด้านบนกล่องนะอ่ามีสัญลักษณ์ของ Dragon Caesar จะไม่ใช่เป็น เอ่อเป็นรูปสัตว์ เพราะว่า Dragon Caesar เนี่ยมัน ไม่ใช่สัตว์ในความเป็นจริงนะฮะเหมือนอันนี้นะฮะก็คือเป็นสัญลักษณ์นี้ละกันเนาะน่าจะตามนี้แหละเออมันมีสองอันแล้วแสดงว่าใช่ <laughs> Dragon Caesar นะฮะเป็นของนักรบคนที่หก ไบรนั่นเองนะฮะ หรือในเอ่อ Power Ranger ได้เป็น Green Ranger หรือเปล่าฮะชื่อทอมมี่อ่ามีชื่อ Dragon Caesar บันได ก็มีใบหน้าของหุ่นแล้วก็ทีม Ranger นะแต่นักรบคนที่หกอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วนี่ก็เป็นข้อมูลนะฮะ เออมันจะมีบอกด้วยนะว่า Dragon Caesar นั้นสูงหกสิบสองเราเล่นนะครับ <laughs> ความยาวขออภัยยาวหกสิบสองนะฮะหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตันแล้วก็สูง สามสิบแปดเมตรนะเออไดจูจินมันมีบอกไหมอะท่านผู้ชม แป๊บแป๊บ อันนี้นอกเรื่องแหละ <laughs> ขออภัยเสียงมันเริ่มเบาเพราะผมเริ่มง่วงหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวไปทำงานกันต่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยไดจูจินไม่น่ามีบอกความ ความสูงหรือเปล่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะ อืม น่าจะไม่มี <laughs> ไปแอบดูกล่องนู้นมาอ่ะโอเค อันนี้ด้านข้างกล่องนะฮะเป็นข้อมูล Dragon Caesar ไปแล้วอ่ะต่อไปฟังก์ชันของ Dragon Caesar นะฮะที่สามารถรวมร่างกับสัตว์ตัวอื่น นั่นก็คือ ถ้ารวมกับ เซตของไดจูจินนะฮะก็จะเป็นจูเทไดจูจินหรือ Sovereign ในภาษาอังกฤษถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะผมทำทรงแอคไปงั้นแหละ <laughs> หรือ จักรพรรดิไดจูจินนะฮะ ที่จริงอันเนี้ยผมมันมีกี่ตัวเนี่ยเออห้าใช่ไหมห้าบวกหกหุ่นเซตมันมีเจ็ดตัวก็คือคิงคิงบาคิออนอีกตัวหนึ่งเป็นไดโนเสาร์คอยาวซึ่งงบไม่ถึงนะ <laughs> ครึ่งหมื่นนะตัวนั้นนะขอย้ำ <laughs> แซวๆท่านผู้ชมก็ไม่บางบางเจ้าก็ไม่ได้ขายถึงขนาดนั้นนะฮะ อ่าแล้วถ้ารวมกับ สามตัวนี้แมมมอธ ไทรเซราทอปเซเบอร์ไทเกอร์ก็จะกลายเป็น ไอ้นี่ อ่า โกริวจินอ่าโกริวจินได้ถือกำเนิดแล้วประมาณนั้นนะฮะ นี่โกริวจินเป็นสัญลักษณ์เลยนะฮะสามง่ามเอ้ย เหมือนเขี้ยวนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้อ่ะส่วนนี้คือด้านข้างกล่องนี้นะฮะ โอเค ด้านนี้ก็จะเป็นภาพโฆษณาเหมือนเดิม นี่ไงจูเทไดจูจินแท้ โกริวจิน อ่าประมาณนี้โอ้เปิดแสงก่อน <laughs> ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เสียงเริ่มเบานะขอไปท่านผู้ชมนะ โอเคหน้ากล่องเหมือนเดิม ส่วนท้ายกล่องก็จะมี คำเตือนอะไรนิดหน่อยนะฮะ ก็คืออย่าให้เด็กอายุต่ำกว่าสามปีนะฮะ เดี๋ยวเขากิน ของชิ้นส่วนนะฮะ เอาว่ากันไป นี่คือรายละเอียดของกล่องนะฮะ แล้วต่อไป เป็นรายละเอียดของตัวโมเดลกันบ้าง อ่าดูจากด้านหน้าจะไม่ได้เร้าใจเท่าไหร่แต่เห็นด้านข้างพี่ซะก่อนเป็นไงมีเขี้ยวด้วยอ่า นี่ก็คือโกริวจิน ไม่ใช่โกริวจิน <laughs> รั่วล่าสุดดราก้อนซีซ่านะครับ ก็ผมผมทำคลิปไว้แล้วเออบ่นไว้คลิปก่อนหน้านะ ก็คือดราก้อนซีซ่าปะทะเนรอนกาเนรอนกาจากอุลตร้าแมนไม่รู้มันสูงเท่าไหร่นะผู้ชมประมาณสี่สิบเมตรได้หรือเปล่า ผมพยายามเอาของเล่นที่แบบว่าสเกลใกล้เคียงกันมาเจอกันนะฮะ ในคลิปก่อนหน้านั้น โอเค ดาจูจินเป็นไอ้นี่เป็น background <laughs> นะฮะ อุปกรณ์เสริม ก็จะมีฐานอันเนี้ยนะฮะ มันเหมือนจะเป็น เออแต่เสามันสวยนะ เหมือนมันเสายุคโรมันนะ มันมีสามแบบดอริกไอออนิกโครินเทียม ไม่รู้แบบไหนก็ต้องลองไปดูกันนะฮะ เป็นเสาที่ไว้ใส่หางที่ทำเป็นหอกนะฮะ อันนี้นิ้วผมเอง <laughs> นิ้วชี้นะไม่ได้นิ้วกลาง ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ตั้งเป็นฐานสำหรับใส่หัว ของโกริวจินนะฮะ เพราะว่า เออดราก้อนซีซ่าเออนี่ผมบอกก่อน เหมือนเดิมฮะ เหมือนปัญหาก็คือปากมันขยับไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ เห็นไหม ถ้าขยับปุ๊บหัวจะหลุดตามไปด้วย ผมต้องเปลี่ยนเอานะครับ นี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งที่เป็น ไม่รู้ข้อเสียหรือเปล่า แต่มันอาจจะเป็นความชอบ แต่ผมก็รับได้ฮะ ส่วนหางนะฮะ นี่ให้ดูความขยับ จุดขยับหนาแน่นเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หางนี่แบบ สะบัดได้เป็นธรรมชาติเลยนะโกริวจิน เฮ้ยไม่ใช่โกริจินนะเขาซิซ่าลืมอีกแล้วท่านผู้ชมขอไป โอเค เออนี่คือส่วนด้านหน้านะฮะ จุดขยับเหมือน T-Rex เลยนะฮะ ก็คือขาเนี่ยม้วน หาแหกได้ แล้วก็หมุนหมุน หมุนข้อเท้าได้นะฮะ เดี๋ยวนึง ผมถือมือเดียวนะท่านผู้ชมขอไปลำบากนิดนึง สู้ชีวิตหน่อย อ่า หมุนข้อเท้าได้แบบนี้เลยนะครับ โอเค ถ้าเสียงเบาก็ขอไว้เหมือนเดิมนะฮะ มือก็มีมือชุดเดียวก็คือท่าหัน missile นะ ความสามารถของ เอ่อโกริจิน ไม่ใช่โกริจินนะคอซิซ่าขออภัยนะ สามรอบแล้วนะ <laughs> ล่าสุดก็คือหางสว่านนะฮะ แล้วก็มือที่เป็น เอ่อยีกรงเล็บที่เป็นจรวด missile สามารถยิง missile ออกมาได้นะ อ่า เป็นดราก้อนซีซ่าใหม่ประมาณมังกรทะเลอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ดีไซน์ก็แอบคล้ายก็ซิล่าอยู่นะเนี่ย <laughs> ทำเล่นไป เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่า อันนี้ก็คือตัวของดราก้อนซีซ่า อ่าพูดถูกแล้วเป็นไง เดี๋ยวเรามาประกอบโดยการถอดจากอันนี้ก่อนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเริ่มประกอบกันเลย เอาเป็นอันไหนก่อนดี เอ่อ ไอ้นี่ดีกว่า จูเทไดจูจินน่าจะง่ายกว่าเนาะ ที่จริงต้องเป็นไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวไหนง่ายกว่าดูเดี๋ยวลองดูแล้วกัน อ่ะ ไปละ ปึ๊บ โอเคท่านผู้ชมระหว่างจะเริ่มประกอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมลืมให้ดูว่ามันมี manual อยู่ อ่า manual manual แป๊บแป๊บขอแทรกนิดนึง นะครับ เมื่อกี้ท่านผู้ชมผมทำหุ่นหล่นอีกแล้ว เป็นอะไรที่บอบบางมากผมกลัวมากเลยนี่ขนาดหุ่นหลักพันนะผมแทบกรี๊ด นะฮะนี่ดูตำหนิ นะฮะเล่นของเล่นก็ระวังกันนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ อุปกรณ์ค่อนข้างบอบบางนะฮะ เห็นไหมเอ่ย กล้องเห็นไหมอะรอยบุบ ดาบมันแตกนะท่านผู้ชมนะ มันหล่น หล่นแค่นี้เอง จากหัวเข่าผมที่ไปที่พื้นเนี่ยหล่นแบบเนี้ย เออ ยังไงกันดีเอ่ย ระวังกันด้วยนะท่านผู้ชมนะ ฝากไว้คิส ผมเศร้าเลยเมื่อกี้ตั้งแต่เสือเขี้ยวดาบปลิวไปนู่นแล้ว <laughs> ถอดอะไรก็ระวังกันนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ โอเค อ่ะ อันนี้เป็นแมนนวลการประกอบดราก้อนซีซ่านะฮะ รีวิวไปร้องไห้ไปว่าเนี่ยเราเล่น <laughs> โอ้โห มอไซค์แว้นกัน โอเค ตั้งแต่ตอนประกอบอันนี้เป็นแมนนวลทั่วไป ปึ๊บ เก็บ ต่อไปนะฮะ ก็จะกระจัดกระจายนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ อีกอันนึง ก็เป็นแมนนวลการประกอบเป็น โกริวจินนะฮะ อ่า การประกอบเป็นโกริวจิน แล้วก็ การประกอบเป็นจูเทไดจูจินนะฮะ ประมาณนี้ ให้ดูนิดนึง นะครับ ประมาณนี้ <laughs> อ่ะ ไปกันแล้ว ไม่กวนแค่นี้เศร้าอ่ะท่านผู้ชม ดูดาบ ร้องไห้อะเนี่ย มันบุบมากไหมอ่ะ โอเค ขอทำใจแป๊บนึงท่านผู้ชมนะ มันมันบุบจริงๆอ่ะ ใช่ไหมเออ น่าใช่แหละ ลองไปเทียบเหตุการณ์เมื่อกี้ดู ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ก็ตามนี้แหละ ทำใจหน่อย <laughs> ดาบก็อตฮอน เป็นรอยซะงั้น <laughs> ทำใจไปหลายวิอยู่ โอเค เริ่มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวประกอบก่อน โอเคครับผมก็มาแล้วสำหรับ โกริวจินนะฮะ ใช้เวลาต่อนานอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคอุ้ยเบี้ยว <laughs> อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวหยิบขึ้นมาดูหน่อย อ่า โกริวจินนะฮะ เปิดแสงด้วย อ่า นี่ ก็ จุดขยับเหมือนไดจูจินเลยนะฮะ ขางอได้ หมุนได้ตรงนี้ แต่เดี๋ยวต้องขออภัยเพราะผมถือมือเดียวท่านผู้ชม อ่า นี่นี่ อันนี้คือลำตัวด้านข้างนะ โกริวจินเท่นะ เอาจริงๆท่านผู้ชม กำลัง <laughs> กำลังทำใจกระดาบกอดฮอนที่มันเป็นรอยอยู่นิดนึง เห็นไหม ไม่เป็นไร นิดนึง นะครับ อ่ะ ความรักการปล่อยวาง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ที่จริงเออเรื่องตรงนี้ กดไอ้นี่ได้นะ ล็อก ล็อก ไม่เป็นไรไว้อย่างนี้ก่อน ประมาณนี้ท่านผู้ชมสำหรับโกริวจิน อ่า นี่นี่ดีไซน์ด้านข้าง อ่า ด้านหน้าปุ๊บ แล้วหมุนข้างอีกทีนึง นั่นนะ แล้วก็ด้านหลังนะฮะ โกริวจินเหมือนจะสูงกว่าไดจูจินหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เทียบกับทีเร็กแล้วก็เนี่ยเราดูตัวเล็กไปเลยนะ ส่วนอาวุธของโกริวจินก็จะเป็น หอก หางที่ทำจากหางของดราก้อนซีซ่านะ อ่า นี่ เดี๋ยวขอถือให้มันให้หุ่นถือแป๊บนึง ทะแดนอาวุธจะดูยิ่งใหญ่อลังการกว่าดาบคอตฮอนนะฮะ ก็ประมาณนี้โกริวจิน อ่า ให้ดูรายละเอียด นะครับ งอแขนงอขาได้ทำ action ได้นะฮะ เออเดี๋ยวผมลองจัดท่า action ดิ ลองดูลองดู นั่นนะท่าง้างเสียบในตำนานของโกริวจินฮะนอนถ่ายเลยแล้วกันนะ <laughs> ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูดู อ่าใบหน้าหุ่นหน่อย อ่า ประมาณนี้ปึ๊บ โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับโกริวจิน ต่อไปจะเป็นอ่าจูเทไดจูจินนะฮะ เดี๋ยวขอปรับแก้ก่อน สาม สอง หนึ่ง ไป โอเคครับท่านผู้ชมได้แล้วนะฮะ กับจักรพรรดิไดจูจินนะ โอ้โห บอกเลยว่า ต่อกัน <laughs> เต็มคาราเบลเลย <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกท่านผู้ชมพอผมจะแบบว่า อ่า ดูแมนนวลนะฮะ แล้วก็ประกอบ ก็ประมาณนี้ได้แล้วนะฮะ ทึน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  ได้แล้วนะฮะ กับ จักรพรรดิไดจูจินนะฮะ อ่า ประมาณนี้ ก็ เสร็จสิ้นการรีวิวนะฮะ เหลือเทพสูงสุดไดจูจินนะฮะ หรือเคียวโคคุไดจูจิน ซึ่งไม่มีคิงบาคิออน <laughs> มันก็ได้แค่นี้นะท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้ก่อนละกันสำหรับการรีวิวโหยาวนานเหลือเกินนะฮะ ก็จบไปเพียงเท่านี้ อ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูก่อน อืม นี่ ดูรอบๆ อ่า สวยงามครับผม อุ้ย แอนเยอะไปหรือเปล่า อืม นี่นี่นี่ อ่า ด้านหลัง ด้านหลัง อืม ดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะ ปึ๊บ หมุนกลับมา ไม่มีที่หมุนหมุนเอง <laughs> ท่านผู้ชมนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ จบไป นะครับ แต่ว่าปิดคลิปด้วยเปลี่ยนเป็น เอ่อ เรา ผู้พิทักษ์ยืนเรียงกันแล้วกันนะ สาม สอง หนึ่ง ไป โอเคครับท่านผู้ชมก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการรีวิวนะฮะหุ่นดราก้อนซีซ่าแล้วนะฮะ อ่า นี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้รวมไดจูจินอะไรไปด้วยนะ แต่ไดจูจินน่าจะอัพลงก่อนนะท่านผู้ชมนะ ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งนะที่รับชมและติดตามกันมา ขอบคุณครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสำหรับวิดีโอนี้ Fock Channel ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้เย